ไม่มีใครร้องไห้กับเรื่องเดิมๆหรอก ไม่ต้องคุยเรื่องอะไรหรอกนิดนึงก็น้ำตาคลอแล้ว อากาศมันเย็นมันต้องมีคนกอดเนาะ ไม่ได้เกี่ยวกับผู้ชายเลยใช่ไหม บอกแล้ว ไม่มีใครร้องไห้กับเรื่องเดิมๆหรอก ด้วยความบริบทเป็นคุณแม่ทั้ง3คนพอคุยเรื่องลูกเนี่ย ไม่ต้องคุยเรื่องอะไรหรอกนิดนึงก็น้ำตาคลอแล้วอะจริงๆชมกับแอฟร้องก่อนนะพอเห็นชมกับแอฟร้องปุ๊บ ปุ๊แตกเพราะว่า มันเป็นแผลลึกๆอยู่ในใจเป้ยอยู่แล้วเพราะว่าตอนนั้นเราแบบเหมือนไม่ได้อยู่กับลูกแล้วก็รู้สึกไม่ดีเพราะเรามัวแต่ทำงานโฟกัสงานจนแบบวันนั้น เขาน้องปรินป่วยแล้ว admit แล้วเราอยู่ที่ประเทศจีนอะเราก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยนี่เรากำลังทำอะไรอยู่วะเราทำงานเพื่อเขาแต่ตอนนี้เขาไม่สบายเราโฟกัสผิดจุดหรือเปล่า priority คืออะไรคือตอนนั้นคือเราก็รู้สึกแบบไขว้เขวพอเกิดเหตุการณ์นั้นน่ะเราก็บอกตัวเองว่างานโอเคแหละงานสำคัญเงินสำคัญแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดอะเราทำเพื่อใครมากกว่า
เรื่องความรักเรื่องความรัก
มีความสุขเรื่องหัวใจไหมคะ
เป็นนักแสดงอย่าปากสั่น
อากาศมันเย็นมันต้องมีคนกอดเนาะ เนาะ
ตอนนี้มียังไหม
ติ๊กตอกติ๊กตอกก็มีคนพูดก่อนเออ good night morning อะไรอย่างงี้จบก็ความสุขทุกวันก็โอเคยิ้มได้ก็น่ารักค่ะน่ารักจริงๆไม่ได้รีบเลยเรื่องนี้ก็อย่างที่บอกทำงานเก็บเงินก่อน ถามว่าสำคัญไหมก็สำคัญมันทำให้เรายิ้มได้ทุกวันอะเนาะการที่มีคนดีๆอยู่ใกล้ๆมันก็เป็นเรื่องดีอยู่แล้วก็เป็นกำลังใจเป็น safe zone ที่ดีของเราอะค่ะ
รู้เองใช่ไหม
เดี๋ยวมีก็รู้เองเดี๋ยวบอกเองค่ะ